งานประจำปีวัดสมานรัตนารามฉะเชิงเทราเริ่มแล้วค่ะ มีชิงช้าสวรรค์มาใหญ่อลังการมากของอร่อยให้กินอีกเพียบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวแปดริ้วเป็นอีกหนึ่งงานที่ทุกคนรอคอยเพราะว่างานนี้เขายกร้านดังร้านอร่อยมาเสิร์ฟให้ถึงที่ งานนี้เขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 อย่างร้านแรกที่เราไปกันร้านนี้เลยค่ะ กล้วยปิ้งเฉยฉ่ำแฉะกล้วยปิ้งราดน้ำจิ้มมาฉ่ำๆอร่อยมากร้านโคตรเกียวเขาก็มานะคะ ร้านนี้ขายดีเวอร์หรือว่าจะเป็นร้านไก่ย่างสำริดข้าวเกรียบเห็ดหอมก็มีนะ ตามมาด้วยกะละแมแม่สุนันท์ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยใครที่จะมาเที่ยวภายในงานนี้เตรียมท้องมาให้ว่างเพื่อมาทานของอร่อยกันแบบจัดเต็มได้เลย แล้วยังมีของมาให้เราลุ้นรางวัลกันแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและอื่นๆอีกเพียบแล้วอย่าลืมไปนั่งชิงช้าสวรรค์กันด้วยนะมาใหญ่อลังการสุดๆ บริเวณนี้มีเครื่องเล่นให้เล่นหลายแบบเลย ส่วนใครที่เป็นสายบันเทิงนะคะ งานนี้เขาก็มีศิลปินมาเล่นให้ฟังกันแบบจัดเต็มในทุกค่ำคืนมาสนุกกันได้แม่แอมปังเวอร์ขนมปังนุ่มๆสดใหม่ไส้ทะลักมีขนมปังให้เลือกหลายแบบร้านนี้ก็มีคนซื้อเยอะมากพิกัดงานเนี่ยจะอยู่หน้าโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามฉะเชิงเทราเลยค่ะ มีที่จอดรถกว้างเรียกได้ว่างานนี้ครบจบในที่เดียวทั้งความบันเทิงของกินแสนอร่อยอย่าลืมพาลูกๆไปเที่ยวกันนะคะ